ครับ สวัสดีครับ ที่นี่banna Garage นะครับ วันนี้มีวัยรุ่น Adv นะฮะ หนึ่งหกศูนย์ นะครับ รุ่นใหม่ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็เป็นสีเทาลัมโบนะ คอลเลกชันเดียวกันกับ ฟอร์ซ่าเลยนะครับ อันนี้มา setting โช้คหน้าใหม่นะครับ เสริมประสิทธิภาพนะครับ ตัวนี้สปริงหน้าผมว่าเพียงพอนะครับ อย่าไปเปลี่ยนนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนให้มันมีประสิทธิภาพสูงขึ้น performance สูงขึ้นนะครับ อย่าไปใช้สปริงคุณภาพต่ำๆนะครับ มันมีตัวอย่างให้เห็นแล้วฮะ สปริงคดงอนะครับ ใน Honda Lead นะครับ ซึ่งเป็นงานในประเทศนะ ที่ที่ไม่ได้คุณภาพนะครับ ไปครับ ไปดูที่โต๊ะทำงานกันครับ อันนี้ก็เป็นโช้ค Adv นะครับ หนึ่งหกศูนย์ นะครับ ก็สปริงเดิมก็เพียงพอนะครับ เพียงพอ ถ้าอยากจะแต่งนะครับ ก็ใส่ วาย เอส Ohlins นะครับ แล้วแต่ทุนทรัพย์นะครับ เลือกใช้ของที่มีคุณภาพนะครับ มันจะมีความปลอดภัยนะครับ สปริงก็จะไม่ย่นไม่งอนะครับ ไม่คดนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ setting น้ำมันนะครับ Ohlins นะครับ เพื่อให้มีความนุ่มหนึบนะครับ ดีกว่าเดิมนะครับ หลังจากที่ทำแล้วก็จะมีประสิทธิภาพสูงขึ้น โช้ค Adv นะครับ จะมีความยาวมากกว่าพวก Honda Lead หรือว่า พี ซี เอ็กซ์ นะครับ จะใช้น้ำมันเยอะนิดนึงนะครับ ก็ราคาก็จะขยับจากรถเล็กนะครับ รถเล็กปกติผมทำอยู่ที่ แปดร้อย บาทนะฮะ Honda Lead นะครับแต่ Adv นี่ก็อยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย บาทนะครับ ก็แฟร์ๆนะครับ ตามเนื้อน้ำมันใช้น้อยคิดน้อยใช้มากก็ขยับนิดนึงนะครับ Forza ก็เยอะขึ้นอีกนิดนึงนะครับ X-Max ก็เยอะเลยเพราะว่าเป็นโช้คยาวแผงคอบนล่างนะครับ ก็ใช้น้ำมันเยอะนะครับครับ ก็เป็นโช้คที่เรา setting น้ำมัน Ohlins เรียบร้อยนะครับ ก็ติดตั้งใส่รถ ทำการไข torque น็อตแผงคอนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเบอร์ สิบสี่ นะครับ จากนั้นเราก็เดี๋ยวจะประกอบบังโคลนนะครับ ใส่สายไฟเซ็นเซอร์นะครับ